ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ มาพบกับคุณการไลฟ์สดนะคะ วันนี้วันอาทิตย์เนาะสิ้นเดือนพอดีนะสิ้นเดือน <laughs> สิ้นเดือนสิ้นใจ <laughs> สิ้นใจเลยนะ <laughs> นะสวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทั้ง11ท่านนะคะ นี่เป็นการไลฟ์สดนะคะ นี่เป็นการไลฟ์สดนะคะ ช่องJUMMi มีดสวยมีดคมไทยทำนะคะ อากาศ เป็นยังไงบ้างลูกค้าอากาศดีอยู่บ่ <laughs> วันนี้อากาศบอกค่อยเย็นอะไรนะคะ ตอนช่วงเช้านะคะ วันก้อนๆน่ะ9องศา10องศา แต่วันนี้มันจะอยู่ที่15 14ก็เลยบ่หนาวไปแล้วนะคะ นะสวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าที่เข้ามารับชมนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งเลยนะคะ สินค้ามีพร้อมส่ง นะคะจะเป็นเหล็กแหนวกับเหล็ก HP9 เป็นงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะสนิมขึ้นปกตินะคะสนิมขึ้นปกตินะคะ สอบถามได้เลย แล้วก็ งานสั่งเนาะมีดพกนะคะมีงานสั่งมีดพกนะคะปลายทางอยู่ที่ เชียงใหม่นะคะเชียงดาวนะคะมีดพก <laughs> คุณแจ้งลูกค้าว่า แล้วถามว่าคิวกี่วัน10 ถึง 15 วันนะ10 ถึง 15 วัน ถ้าเสร็จก่อนก็คือส่งก่อนนะเสร็จก่อนก็คือส่งก่อนนะลูกค้าต้องเข้าใจเนาะต้องขอบพระคุณมากๆเลยเดี๋ยวให้ดูงาน สั่งทำนะงานสั่งทำ ลูกค้าเห็นสินค้าอยู่อ่ะเอเจนซี่ฮักขึ้นนะ สนใจนะคะบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะ090นะคะ923 3623บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะลูกค้าบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นเลยนะคะ แสงอยู่ไหนนะ ไม่ได้ซาผมเลยซะวันเดียวครั้งเดียววันหนึ่งอะซะครั้งเดียวนะคะ หวังว่าโทรศัพท์คงไม่มีปัญหาเนาะ ลุ้นอีกแล้วนะคะลุ้นอีกแล้วนะคะมา เล่มนี้นะคะจะเป็นมีดพกนะคะชุดพยุง แสงมันคือบอลจริงๆแล้วมันจะออกแดงเลยนะนะคะ จริงๆแล้วเนื้อ ฝักพยุงเนี่ยมันจะออกแดงเลยนะแต่ว่ามันอยู่ว่าอะไรสด กอง <laughs> หายืมโทรศัพท์ไปทั่วนะ ชุดไม้พยุงนะคะหมุดนะคะโมเสกนะรูเลยเชือกครบเลยนะคะหมุดโมเสกรูเลยเชือกครบนะคะ ลายไม้ลูกค้าต้องเบิ่งในช็อตเดี๋ยวจะลงช็อตอยู่นะคะแต่ว่าอยู่เบิ่งในไอเนี้ยมันแสงมันบอกค่อยสดนะคะแต่งานจริงอะสดขนาดเลยนะคะ ฮักเลยเหรอวะ ไม่ใช่เบิ่งกองค่ะ ตะมะตะนา ปึ๊บ อันนี้เป็นงานสั่งนะลูกค้า ชุดพยุงนะคะ หวังว่าโทรศัพท์จะไม่น็อกนะ ถ้าดับเคยมาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าโทรศัพท์ดับ อันนี้งานสั่งนะคะ แจ้งลูกค้าอยู่ว่าถ้างานสั่งทำลายมาเนี่ยจะไม่เหมือนนะ แต่ของเราจะเป็นงาน handmade นะเดี๋ยวให้ดูสินค้าปุ๊บ คุ้นไหม เหล็กจะเป็นเหล็ก HUP9 นะเป็นงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะสนิมขึ้นปกตินะคะตัวนี้ เป็นงานสั่งทำนะปลายทางอยู่ที่เชียงดาวนะคะเชียงใหม่ ลูกค้าโอนเต็มนะคะ งานสั่งทำราคาจะไม่เหมือนกับงานมีของนะคะ น่าจะจัดส่งพรุ่งนี้เดี๋ยวเก็บงานมือสักก่อนนะคะ เชียงดาวนะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ต่อปุ๊บ ไม่ได้งานขาย ทีนี้จะเป็นงานขายนะคะลูกค้าทีนี้จะเป็นงานขายนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งเลยนะคะ งานขายนะสินค้ามีพร้อมส่งนะสอบถามได้เลยนะคะ สอบถามได้เลยนะคะ สินค้าของเราจะเป็นงาน handmade ทั้งหมด นะเหล็กจะเป็นเหล็กแหนบกับเหล็ก HUP9 นะเป็นงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะสนิมขึ้นปกตินะคะ สนิมขึ้นปกติก็คือขึ้นนะคะลูกค้าต้องเช็ดน้ำมันบ่อยๆนะคะเพราะว่าเขาต้องการความเอาใจใส่และดูแลนะคะมาเล่มที่หนึ่ง อันนี้เป็นไลฟ์สดเด้อลูกค้าเด้อไลฟ์สดนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าอันเสียงดังก็คือข้างบ้านเครื่องทับสร้างบ้านนะคะ จะประมาณรุ่นที่แหละค่ะ2-3 เดือนนะ แต่ถ้าไม่ไลฟ์ตอนกลางวันค่ะลูกค้าสิเห็นของ สินค้ามีพร้อมส่งเลยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าจากทั่วโลก สวัสดีลูกค้าทั้ง 44 ท่านนะคะ สวัสดีนะคะ เสียงดังแน่ต้องขออภัยนะคะ ต้องขออภัยอย่างใหญ่หลวง สินค้ามีพร้อมส่งนะจ๊ะ เล่มที่หนึ่ง นะคะ เล่มที่หนึ่งจะเป็น ทรงดาบ เน้นแบบว่าคล้ายๆแบบว่าสายสะสมนะ เหล็กจะเป็นเหล็ก HUP9 นะเป็นงานตีร้อนนะคะ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะสนิมขึ้นปกตินะ ตัวนี้จะทำเป็นกรีดร่องเลือดหนึ่งนะคะกรีดร่องเลือดหนึ่งนะเหล็ก HUP9 ก็คือเหล็กแหนบใหม่นะคะ ที่ยังไม่ผ่านการใช้งานในใต้ท้องรถนะคะ สนิมขึ้นปกตินะคะด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ลูกค้าด้ามไม้พยุงนะคะหมุดนะคะโมเสกนะรูโรยเชือกครบเลยนะคะหมุดโมเสก หมุดนะคะโมเสกนะรูโรยเชือกครบนะคะ full tang นะคะด้ามประกบ นะคะ full tang นะคะด้ามประกบนะคะด้ามประกบเป็นงาน handmade นะคะ ทำเล่มต่อเล่มนะคะ เริ่มสะดุดนะลูกค้า มาก็ไล่นั่นแหละ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 10.7 นิ้วนะคะ ความกว้าง นะคะ จะอยู่ที่ 1.7 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามยาว นะคะ จะอยู่ที่ 5.3 นิ้วนะคะ 5.3 นิ้วนะคะ ได้ที่ไหนมาเนี่ย มันเข้ามาหรือยัง
ยัง
เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 1,000 บาทถ้วนนะคะรวมส่ง แป๊บนึงแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะ ชัดเจนไหมคะลูกค้าเสียงดังไหมถ้าจุ๋มตะโกนแบบนี้ได้ไหมคะได้ไหมแจ้งจุ๋มด้วยนะคะ แบบนี้ได้ไหมเอ่ยนะคะสอบถามได้เลยนะคะ แบบนี้ได้ไหมคะเสียงได้ไหมแบบนี้ถ้าจุ๋มตะโกนแบบนี้ได้ไหมโอเคไหม ถ้าไม่ได้แจ้งจุ๋มได้เลยนะเดี๋ยวจุ๋มจะ พูดแดงกว่านี้อ่ะ มาเล่มนี้นะได้ยินไหมคะลูกค้าเล่มนี้นะคะจะเป็นเหล็ก HUP9 นะเป็นงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไปนะสนิมขึ้นปกตินะคะ ทำเป็นร่องเลือดหนึ่งนะคะเป็นงาน handmade ไทยทำนะคะทำเล่มต่อเล่มนะคะร่องเลือดหนึ่งนะคะเหล็ก HUP9 ก็คือเหล็กแหนมใหม่นะคะที่ไม่ผ่านการใช้งานในใต้ท้องรถนะคะสนิมขึ้นปกตินะคะหมุดนะคะโมเสกนะรูโรยเชือกครบเลยนะคะหมุดโมเสกรูโรยเชือกครบนะคะ จะเป็นทรงแบบนี้เลยนะ นะคะ อันนี้ทางในแต่ลูกค้ามา ชัดได้ยินชัดหรือยังเอ่ย ชัดเจนหรือยังคะ นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 10.7 นิ้วนะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 1.7 นะคะสันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 5 มิลนะคะด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 5.3 นิ้วนะคะ 5.3 นิ้วนะคะ วันนี้นะสิ้นเดือนนะลูกค้าสิ้นเดือนด้ามไม้พยุงนะคะด้ามไม้พยุงนะคะชัดเจนเนาะ ด้ามไม้พยุง เฉพาะมีดอย่างเดียวจะอยู่ที่ 1,000 บาทถ้วนนะคะรวมส่ง 1,000 บาทนะคะรวมส่งนะคะ 1,000 บาทถ้วนนะคะรวมส่งเฉพาะมีดอย่างเดียวไม่รวมฝักนะคะพื้นที่ห่างไกลเพิ่ม100 บาทนะคะพื้นที่ห่างไกลเพิ่ม100 บาทนะคะเป็นงาน handmade ไทยทำนะคะ ถ้าโทรศัพท์ดับ <laughs> ถ้าโทรศัพท์ดับถึงต้องขออภัยไปก่อนเลย นะเดี๋ยวจะไปหาโทรศัพท์มาใหม่ นะคะเพราะมันมีปัญหากับย่านโทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์มีปัญหาเสีย 3-4 เครื่องเลย <laughs> อันนี้ก็เหมือนมีความรู้สึกว่าจะดับอีกแล้วกระตุกนะคะ ต้องขออภัยนะสวัสดีลูกค้าทั้ง56ท่านนะคะสวัสดีนะคะ ดูย้อนหลังได้นะเด็กก็ได้เด้อสนใจนะคะบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะ090นะคะ923 3623นะบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะ บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะสินค้าของเราจะเป็นงาน handmade ทั้งหมดนะคะ มาเล่มที่2 เล่มที่2นะเหมือนเดิมเหล็ก HUP9 นะด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะหมุดนะคะโมเสกนะรูเชือกครบเลยนะคะหมุดโมเสกรูเชือกครบนะคะ อันนี้โมเสกนะ ลูกค้าสังเกตไหมงานของเราส่วนมากจะ ส่วนน้อยเลยที่น้อยเล่มน้อยน้อยชิ้นนะที่จะไม่ใส่โมเสก นะคะ หมุดนะคะโมเสกนะรูเชือกครบเลยนะด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ full tang full tang นะคะด้ามประกบนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ถ้าเป็นร่องเลือดหนึ่งนะคะเหล็ก HUP9 นะเป็นงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไปนะสนิมเป็นปกตินะคะ หน้าอย่าดื้อนะหนู ที่เป็นนั้นหลายสิไล่อย่างคนเป็นอย่างจังไล่ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 10.3 นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 1.6 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 5 มิลนะคะด้ามยาว นะคะจะอยู่ที่ 5.4 นิ้วนะ 5.4 นิ้ว เป็นงาน handmade ไทยทำนะคะ เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวมันจะอยู่ที่890นะคะรวมส่ง890นะคะรวมส่ง นะสินค้ามีพร้อมส่งนะคะสินค้ามีพร้อมส่งนะคะ อันนี้งานสร้างนะชุดพยุงนะคะ ได้ลายสวยเสย ได้ลายสวยเสยเลยอะ ดูตาไม้ค่ะ สวยไม่สวยต้องตามไม่ถ้าคนเล่นลายไม้อะจะรู้เลยว่าสวยนะคะ แต่สีจริงๆมันจะ สีสดกว่านี้นะคะอยู่ในกล้องมาสีแบบ ซีดๆนะคะ เป็นยังถึงถ่ายให้เจ้าของ ที่เป็นงานสั่งดูแล้วนะคะสั่งให้เจ้าของที่สั่งสินค้าดูแล้วนะคะ ส่งให้เจ้าของที่สั่งสินค้าดูแล้ว ว่ากับบุเถื่อเลย <laughs> มาเล่มที่สาม เล่มที่สามนะคะจะเป็นแลมโบ้นะคะแลมโบ้นะแลมโบ้ขัดขาว แลมโบ้ขัดขาวนะคะ ร่องเลือดหนึ่งนะคะ ตัวนี้สีบอมีโมเสกนะหมด นะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ full tang นะคะด้ามประกบ full tang นะคะด้ามประกบนะคะ หมุดนะคะรูไรเชือกนะคะ เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ชอบน้ำหนักเยอะนะคะตัวนี้จะเป็นสันอยู่ที่4 มิลนะ ตัวนี้สันอยู่ที่4 มิลนะคะ แลมโบ้นะหรือว่าปลายตัดเนาะตัดออกเฉียงนะคะ เหล็ก ตัวนี้จะเป็นเหล็กแหนบ นะเหล็กแหนบนะเป็นงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะขัดขาวนะขัดขาวหยาบกลางๆนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 10.1 นิ้วนะคะความกว้าง นะคะจะอยู่ที่ 2.3 นะคะสันหนานะคะจะอยู่ที่ 4 มิลนะคะด้ามยาว นะคะจะอยู่ที่ 5.6 นิ้วนะคะ 5.6 นิ้วนะคะ เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวไหมจะอยู่ที่890นะคะรวมส่ง นะคะ สันบางเหมาะสำหรับเอาไป นั้น อันบางๆนะบางๆ4 มิลนะคะ เล่มที่4เล่มที่4นะคะเล่มที่4อันนี้เป็นมาเชเต้นะคะทรงมาเชเต้นะคะ มาเชเต้ นะคะ เหล็ก SGP9 นะเป็นงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุง นะ ไม่รอดแล้ว โทรศัพท์ไม่รอดแล้ว เดี๋ยวเที่ยง ตรงเนาะเที่ยงตรงเดี๋ยวจุ๋มจะไลฟ์ใหม่นะคะ เที่ยงตรงเดี๋ยวจุ๋มขออนุญาตไลฟ์ใหม่เนาะ โอเคเดี๋ยวจุ๋มขอวางไลฟ์ก่อนนะคะผิดพลาดกันต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะจุ๋มนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย